สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบมาพ้อกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะคะอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย กำลังจะขนข้าวค่ะ ขนไปแล้วรถหนึ่ง มาขนข้าวนำกันเลยค่ะพี่น้องเด้อมาซอยขนข้าวนะคะ แล้วอีกประมาณ2 รถ 3 รถก็แล้วแหละ โก้นใหญ่ๆเลยค่ะ น้องบี๊กกับพ่อกำลังเอาขึ้นไปเก็บรถหนึ่งค่ะ น้ำตาริน รินพร้อมกันทุกหนึ่ง กัดก้อนเกลืออดหอมก็ยอมพลี ใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อ ใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อ ได้เห็นพี่ทอกินเหล้าละเงา หน้าเศร้าๆคือดังสับสนจะแค่สายตาคนที่คนมองมองเยย โอ้เอ้ยพี่ซ้ำน้ำพลอย โอ้เอ้ยพี่ซ้ำน้ำพลอยอย่าท้อถอยยังมีน้องอีกคน จนทั้งแบ่งเอาแรงใจ ให้อยู่ขอพี่ใด หาประตูไว้มีบ่ดี โอ้ยโอ้ยกูเพีย ข้าวบ่ได้ใส่ปุ๋ยก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ใส่แต่ฝุ่นขี้วัว คือรถนางสีแต่ว่าบ่แม่น สีเหลืองคือกัน เก็บรวมไว้มาแล้วก็เอาขึ้นรถขึ้นรถ โอ้ย เวียนหัวเนี่ยเด้อค่ะ <laughs> ทั้งถือทั้งเงิน เก็บผู้เดียว บรรยากาศอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาก็จะเป็นจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย ลูกชาวนา ถึงฤดูทำนาก็ต้องทำนานะคะ เอื้อยกับอ้าย มัดซอยคนนี้ ลูกป้าลูกลุงกันแหละ หาเพิ่นมามัดซอยน้องพ่อน้องบอยมัดคนเดียว ไม่ไหว โอ้ย ลม โอ้ย เย็นเด้ เย็นสบายชาวนา เย็นสบาย เย็นสบายชาวนา เฮาเป็นลูกชาวนา ป้าแบกคันไถไล่ควายลงทุ่ง หากินอยู่ตามป่าดง หากินอยู่ตามป่าดง พอฟ้าค่ำลงคง โอ้ยน่าไปหาเฮือน โอ้ย ลมพัด ก็แน่แต่มันมีลมล่ะค่ะ เย็นดี อากาศมันหนาวแล้ว สองรถจะหมดไหมนี่ น่าจะหมดนะคะ โอ้ย เย็นเด้ ลมดีขนาดมื้อนี้ แต่ว่าเขาเจ้ามาแล้วเขาเจ้าก็เก็บกองไว้ให้ใครอยู่ ก็บ่ยากโอ้ยพัดตะ มัดเลยเขาก็กองไว้กองไว้ปิดจุบปิดจุ่ม เขาก็เก็บง่าย มันยังกัดดอกพอลูก กึกกักกึกกักอยู่ วันนี้เอาอีเท่าถ่ายคลิปนะคะ อาจจะม้วนในเด้อค่ะพี่น้องเด้อบูบวาบบูบวาบในพระจัก เครื่องหนึ่งยังโหลดคลิปมาแล้วอยู่ช้าช้า บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ยเย็นขนาด บรรยากาศดีขนาดค่ะ ลมวอยๆ สายลมวอยยืนคอยอายตั้งแต่เช้าจนสายยืนรออายอยู่ริมเขื่อน <coughs> สายน้ำสั่นสะเทือนเหมือนน้ำตาอีน้อง มันไหลหล่นอายบ่มา และน้ำตาน้องแก้ม แนมดูทางบ่เห็นไอ เปิดอะไรใจท้อท้อย่อมือขึ้น เช็ดน้ำตา นะแฟนแฟนเออ โอ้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 ย คนงาม เขื่อนลำปาว ผู้บ่าวจะให้มาเจอ น้องนี่ยังไม่มา น้องนี่ยังละเมอโอ๊ยพุทธะ ไม่มีเงาให้เห็น จากไปแล้วสวยน้ำสาดแสงตะเวน เป็นใจน้องร้อนสวง หนุ่มโอ้ยมันคือ หนุ่มเมืองน้ำดำไปคำตรงแดง อายไปได้แค่สอง มาเห็น อกหักแล้วหัวใจ อกหักทั้งยวง น้ำตาสาวนารินร่วง อายไม่ห่วงสาวเขื่อนลำปาวอาย ไม่ห่วงสาวเขื่อนลำปาว แต่พี่จ๋าสาว พี่บังละหาย แล้วก็บ่ได้ต่อ สองคนลูกมันยังขอข่าวบ่แล้วอยู่ บรรยากาศอยู่ทุ่งนากันเย็นๆพี่น้องเอ้ย นั่งก่อนบัดนี้ นั่งก่อนนะคะ กรอบผมไปซะ อีกสองรถก็แล้วแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ตัดเมื่อวาน ก่อน พ่อน้องบอยตัดผู้เดียวก่อน ก็ว่าได้หลายปันเลย เมื่อวานนี่เขาจะตัดสามคนก็ได้หลายอยู่ พูดลงไปฮอดพูดไปไกลๆพูดต้นเสือก พี่เฒ่ามันก็อยากมัวๆคือว่าแหละ แถวนี้ตัด แถวนั้นลงไปเบิดเลย เบิดแถวลงไป สุดนาของเจ๊เจี๊ยบแหละเมื่อวานนี่พอดีแล้วของเจ๊เจี๊ยบนะ ลงไปหันกับของเป้น้องบอย เอาพอลูกมันยังกล่องข่าวไปแล้วอยู่ ไปนั่งถ่ายอยู่เทงดอก เก็บแล้วเลยยังบ่มาอยู่ และกราบงามงามแฟนผู้ฟังทุกทุกท่าน ที่เชียร์น้องอยู่คือเก่า และเจ๊จะมาบอกข่าวขอแรงใจจากทุกท่าน เชียร์เอาไว้ ในหนึ่งคน และตราบใดฟ้ายังแจ้งสว่างดอกสดใส ขอแรงเชียร์แรงใจ อย่าสุนี เลยเด้อจ้า ขอบคุณนะคะ ทุกแรงใจที่ส่งให้เจ๊เจี๊ยบนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เป็นในหัวกระปูลายอยู่แล้วปีนี้ หาเบิ่งฮูกบก่อน โอ้ย มันมืดมืดมืดอีดาวนะ มันหามีฮูกบ สาวบ้านนาชื่อเจี๊ยบที่คนรู้จัก ร้องลำด้วยใจรัก ฝากแฟนนั้นจงเมตตา อยู่บ้านนอกอยู่กับท้องไร่ท้องนา ขอแฟนนั้นเมตตา ช่วยเชียร์ให้เจี๊ยบโด่งดัง ถ้าเจี๊ยบดังได้จะไม่ลืมแฟนแฟนทุกท่านที่ช่วยกันดัน เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรทุกคน ให้แรงเชียร์แม้ยามท้องฟ้ามืดมน เจ๊เจี๊ยบขอบคุณทุกคนที่ยังเจี๊ยบเสมอมา <coughs> ยังจำได้สนะขอบใจแรงเชียร์ทุกท่าน ยังจำได้สนะขอบใจแรงเชียร์ทุกท่าน โปรดสงสารสาวนาผู้น้อย คอยเจ้าอย่าห่างหนี ทุกมื้อนี้คอยแต่แรงใจถึงสิดนปานใดก็ซอยเชียร์ในเด้อจ้า สาวบ้านป่าทุ่งนาคาดอน กราบวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลใจ ให้แฟนแฟนช่วยเชียร์ทุกกำลังใจ อย่าปล่อยให้เจ๊เจี๊ยบผู้เดียวดาย 10 นิ้วพนมก้มลงกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงช่วยเนรมิต จะให้แฟนแฟนได้หาย บุญคุณแม่พ่อลูกขออำนวยอวยชัย จากแต่นี้ต่อไป เจ๊เจี๊ยบจะไม่ลืมพระคุณ คุณคุณแฟนแฟนเหลือล้น คุณคุณแฟนแฟนเหลือล้น ทุกคนอย่าได้ห่างหนีปล่อย ใจเชียร์ลูกหลานไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ไว้เรื่อยๆ เรื่อยๆ อย่าฝ่าเอาเบื่อเด้อแฟน ขอบคุณอ้อมแขนที่ยังเหลือล้น หากไปดนดนเด้อแฟนเด้อ เด้อแฟนเด้อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ มาแล้วค่ะ รถก็ได้สิได้ขนข้าวแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย มาขนข้าวดีกว่าบิ๊กซี่มาแล้วค่ะบิ๊กซี่มาแล้ว
ตายดี
บักไก่มีนมนี่นะ
หิวน้ำไปกินน้ำก่อน
ห้ามอยู่กระติกกันเด้ มา คือไปเลี้ยงบ่ มาคือเลี้ยงจ้ะ ฮะ โอ้ยเฮือนรถก็สูงสูงนะคะ ต้องเอาขึ้นข้างล่าง มาบิ๊กซี่มา
จะนึ่งเลยนะ
เออ ไว้ไหนไงไว้
หนาบุญใหญ่นะคำเจ้า เรื่องวะ
ไปขึ้น เรียงดีๆ
คุณหนูน้ำเฮานี่เรียนหมด
เรียงสวยๆ อีกสองรถก็เบิดเลยแล้ว
นี่ ยัง
ให้ง่ายกับผู้
ไอ้ใหญ่เพิ่น
เออเราลืมให้ใหญ่เนาะ
ถ้าไม่แก่ ง่ายกันเริ่มมาลด
ให้ใหญ่นะรถนึง
ใหญ่เครื่องรถ
ไหน
นี่ได้ให้ใหญ่สองอันนี่ก็ยังสองรถเดียว
เรียง มาค่ะพี่น้องเอ้ยมันรีบเลยค้นข่าวกันด้วยค่ะ
ไอ้
จะให้ได้ให้ได้
ให้นางหนาน
รูปมีปะ บอกจะให้ไง
เออแล้วจะเอาให้ง่าย ลวดยังไม่ได้เอาออกเลยพ่อ แล้วโตพิสูจน์กันนะ ตอนถึง ที่บอกคนเมียน เธอเดียวมันแล้วหรือพ่อ เมียนก้อนไม่ได้คนเดียวมันแล้ว
ลงทางไหน
แล้วเราถึงเมียนก้อนไม่แล้วเราจะให้เดียว รถเดียวมันแล้ว โอ้ยดีแล้วได้รถเดียว
นี่ไหม
นิ่ม นิ่ม
สุดหล่อสุดหล่อเขาก็มาตรงเฮียน โอ้ย ป่าไผ่เด้อพี่เอ้ย ต้นไผ่เด้อพี่เอ้ย
คนในชีวิต
พูนให้สุดท้ายพู้นเด้ เอาให้นั่นแล้วก็เหลืออีก ให้นี่ก็ให้ง่ายอยู่ รถนึง เหลืออีกสองรถก็แล้วแหละล่ะ โอ้ย รถไถเหรอ
รถอีโค
พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหละเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามเจ้เจี๊ยบเทยเฒ่านี่เด้อค่ะ เด้อค่ะ
สบายดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สบายดี บ๊ายบาย
โอ้ย ตก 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 ตก